แน่วันนี้มาตรวจงาน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคมี8 ซองเดี๋ยวมาเช็คอีกทีเวลาผ่านไปมีลางสังหรณ์แวบๆโอ้ ทำไมลิ้นชักเปิดไว้อะ ฮะโอ้ยหายไปไหน เปียกหายอะ ใช่แล้วนี่ต้องเป็นฝีมือของแมวสีส้มแน่ๆเพราะว่าเคยเห็นแมวสีส้มชอบมาเดินป้วนเปี้ยนแถวลิ้นชักเนี่ยแถมหลักฐานแล้วก็เส้นขนเชี่ยงเนี่ยปัญหามาให้นะ
เส้นขนพี่เงี้ยวมา
หลักฐานด้วย โอ้ตรงกันหมดเลยไม่ต้องเดาแมวสีส้มแน่นอนเฮ้แต่ว่าตอนที่คอยจับตาดูแล้วก็สอบปากคำพี่เงี้ยวก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยนะ
เอ็งเอาเปียกแชปไปหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ฝีมือของพี่เงี้ยวหรือว่าจะเป็นคนที่คาดเดาไม่ถึงคนที่เดินไปเดินมาในบ้านได้โดยที่ไม่มีใครสงสัย พี่แยม
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่สิ
โอเคนั่นก็คือ ไอ้เงียบเองนั่นแหละ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวไอ้เงียบคือแมวที่ขโมยเปียกพาเมียคาดีวอยไป ไม่ต้องพูด ฮะพี่แอมบอกเพ่หมดแล้ว แถมมีหลักฐานด้วย
หลักฐานคาหนังคาเขาเลยฮะ
เหรอ
พี่แยบ โอ้
ไม่ต้องพูดเนี่ยและยิ่งยังรู้ว่าสูตรเนี้ยเป็นถึงเกรดพรีเมียมมีแต่เนื้อแน่นๆเคี้ยวทีนึงนี่เต็มคำเลยเฮ้ยกล่าวไว้แล้วใช่ไหมว่าขโมยแค่ซองเดียวก็ได้ประโยชน์จากวิตามินเต็มเต็ม
ซองที่หายไปใช่ไหมพี่เชฟ
โอ้ย แถมไม่มีกลูเตนช่วยบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังเป็นพิเศษอีกเพราะว่าเรื่องนี้
เจอแล้วต้นเหตุ
เอ๊ะก็เลยอดใจไม่ไหว
ทำไมทำอะไร
อร่อยจ้ะโอ้ยมันขโมยสูตรไก่ปูอัดเจลลี่ของโปรเชฟปัญญาคิดว่าเป็นแมวสีส้ม
ยังไง
ยกโทษให้ผู้วานอย่ามาเป็นลูกน้องเชฟอะดิเฮ้เฮ้แต่วันนี้เองงดเปียกไปเลยวันหนึ่ง